อ่ะเมคอคุสเตียได้ Hibiya ฮะตอนนี้ก็อยู่กันกับหน้าเดสก์ท็อปกันอีกแล้วนะฮะ หลายคนจะงงเฮ้ย มาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย นะ สำหรับคราวนี้นะฮะ เราก็จะมาสอนการลง sound เสียง Japan ของ LoL League of Legends เออ เสียงขาดใจตาย <laughs> นะสำหรับ sound LoL ของ Japan นะฮะ ก็ลงมาตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์แล้วแหละ แต่ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจเนื่องจากว่าตอนนั้นยังอัปเดตตัวละครไม่ครบ ยังมีแค่ยาโซมาสเตอร์ยีซิก แล้วก็ลูลูนะฮะ มีนักพากย์สี่คนอยู่เลยตอนนั้น ซึ่งตอนเนี้ยก็อัพมาเกือบจะครบแล้ว นะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละ เกือบจะครบแล้ว แต่ขาดว่าขาดจินนะฮะ เพราะว่าจินยังไม่ได้อัพเข้าเซิร์ฟเวอร์ของ LoL ของญี่ปุ่นนะฮะ ก็เลยยังไม่มี ก็ยังเป็นเสียงอังกฤษเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลง โอเค ก็สำหรับในครั้งนี้เราจะมาสอนการลง Sound LoL กันนั่นเองนะฮะ ซึ่งสำหรับเสียงของ Sound LoL นี่หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตา ถ้าเกิดว่าได้ลองฟังเสียงแล้วเออจะอาจจะแบบเอ้ยเสียงคุ้นๆนะ คนนี้คุ้นๆนะ เอ้ยคนนู้นคุ้นๆนะ อ่ะแน่นอนฮะเพราะว่าเสียงของ Sound LoL Japan เนี่ยเป็นนักพากย์ของญี่ปุ่น และเป็น นักพากย์ที่มีชื่อเสียงในการพากย์แอนิเมะนั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโซล่า Amamiya ถ้าพูดหนังเอกก็ต้องโซล่า Amamiya แน่นอนสำหรับผมนะ หรือไม่ก็สาวตัวเล็กเสียงแบ๊วนะฮะยูกิอาโออินะฮะยูสุดะอายุมิอะไรเงี้ย นะฮะ ยูชิดะอากิตะอะไรก็ว่าไปนะฮะเยอะแยะ โอเค เอาละมาเราจะมาสอนการลงกันเลยดีกว่าเนาะหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากอยากรู้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีเสียงทั้งหมดให้ฟังนะฮะ แต่บางตัวผมไม่ได้ซื้อนะ ผมก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น LoL สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดได้เล่นก็อาจจะไปดูคลิปอดอนก็ได้ เพราะว่าคลิปของผมมันเสียก็เลยไม่ได้ลงนะฮะ ก็คงไม่ว่ากันเนาะ โอเค ขั้นแรกเลยเรามาที่เมกากด ปุ๊บ เดี๋ยว อันนี้ไฟล์เมกาธรรมดาขอโทษ อันนี้นะฮะ ก็สำหรับไฟล์ LoL นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเครดิตเจ้าของที่แท้จริงเป็นใครก็เลยจะไม่ขอแปะให้แล้วกัน จะแปะให้ก็คือลิงก์นี้นะฮะ ก็คือลิงก์นี้เลยเมกานี้เลยนะฮะ ขั้นแรกเลยก็คือให้เรา เนี่ยมาโหลดไฟล์นี้ก่อน โดยให้เรากดที่อันนี้นะ อันนี้จะเป็นการโหลดโดยผ่านเบราว์เซอร์ ส่วนนี้จะเป็นการโหลดโดยผ่าน Mega Site ซึ่งไอตัวนี้จะเป็นตัว ไฟล์ downloader ของ Mega โดยตรงนะฮะ อ่ะ เราไม่มีเราก็กดตัวนี้ไป กดโหลดปุ๊บ พอเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะได้ไฟล์นี้มา พอเรา เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะได้ไฟล์นี้มาเลย อันนี้คือแบบสดๆเลยนะ ไม่ไม่มีการตัดต่อทั้งนั้น นะ โอเค พอเราโหลดเสร็จแล้วให้เราคลิกขวาแตกไฟล์ พอแตกไฟล์ปุ๊บเราจะได้สามไฟล์นี้ออกมา อันนี้ผมยัดใส่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า เจ พี เอาไว้นะฮะ เป็นโฟลเดอร์ Game ของผมแหละ แต่ผมไม่ได้ใส่อะไรไว้เลย ก็เลยเอามาใส่ไว้ในนี้ก่อน โอเค พอได้แล้วเนาะ อ่ะ พอได้เราได้สามไฟล์นี้แล้ว ต่อไปให้เราเปิดโฟลเดอร์ Game โฟลเดอร์ Game อ่ะ ฟังทันเนาะ โฟลเดอร์ Game ของ LOL ขึ้นมานะฮะ นี่มาที่แอป LOL ปุ๊บ พอเข้าหน้านี้แล้วให้เราเปิดทิ้งไว้หน้าหนึ่ง หน้าหนึ่ง คือหน้านี้ แล้วก็เปิดอีกรอบก็คือเปิดไฟล์เหมือนเดิมเลย เข้า LOL เหมือนเดิม แต่ว่าวิธีการจะไม่เหมือนกันนะฮะ เอาละเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ ขั้นตอนแรก เราจะเลือกฝั่งไหนก่อน ซ้ายหรือขวาดี ซ้ายเนาะ โอเค ซ้ายฮะ สมมติว่าทุกคนเลือกซ้าย ให้เราเปิดโฟลเดอร์ของ Japan LOL ขึ้นมา ปุ๊บ เสร็จแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลย พอเราได้เปิดไอ้นี้ขึ้นมาแล้ว ให้เราเนี่ย ถ้าโฟลเดอร์ด้านซ้ายเราจะให้มันเป็น Air อ่ะ เราจะให้มันเป็น Air ก็คือตรงนี้ เราจะให้ไฟล์ตรงเนี้ยใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ของด้านนี้ แล้ว Game เราก็จะเอาไปใส่ทางด้านขวาของอันนี้นะฮะ ไม่งงเนาะ เอาง่ายเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆแล้วกัน อย่างแรกเลยคือ ง่ายๆเลยคือเพื่อนๆอ่ะเปิด Air ขึ้นมาก่อน เข้าตามผมนะ Air อันนี้ช้าๆนะ แล้วก็ Asset ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ อ่า พอเปิดเสร็จแล้วให้เราเปิดนี้ตาม ปุ๊บ แล้วก็เปิด Asset ปุ๊บ จากนั้นพอเรามาถึงนี่ให้เรากดที่ Sound Sound ของด้านซ้ายตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะฮะ จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า th นะฮะ ไฟล์ที่ชื่อว่า th นะ อันนี้เอาคือของด้านซ้ายก่อน ปุ๊บ เราก็เอาไฟล์เนี่ย ไฟล์ตัวเนี้ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาใช้ สมมติว่าเราลงไฟล์ไปแล้ว แต่ว่าเราเกิดอยากเลิกใช้ให้เรา backup ไฟล์ตัวนี้ไว้นะ เพราะว่าไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์สำคัญที่จะเอาไว้อัปเดตตัว LOL เลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ไฟล์กลับมาใช้ไฟล์ไทยอีกนะ กลับมาใช้เสียงไทยอีกก็นะฮะ เซฟไว้ backup ไว้ซะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการก็นะฮะ ก็ลบทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องแคร์ แล้วเราก็จับไฟล์นี้ใส่เข้าไป ปุ๊บ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับด้านนี้ แล้วก็ปิดไป ต่อไปมาในส่วนของด้านขวานะฮะ อย่างที่บอก ให้เปิดที่ Game อันนี้เราจะไม่เปิดที่แอร์แล้ว เราจะมาเปิดที่ Game อ่า อันนี้ช้าๆนะ Game ปุ๊บ เสร็จกด Data ด้านนี้ก็เหมือนกัน กด Data แล้วตรงนี้ก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Sound ปุ๊บ กด Sound อันนี้ช้าๆนะ แล้วก็กด Voice ตรงนี้ ปุ๊บ เรากดปุ๊บ เราเห็น วี โอ วี โอ ย่อมาจาก Voice นะฮะ เอส เอฟ เอ็กซ์ ก็คือเสียง Sound Effect นะฮะ โอเค เราจะเอาเสียงของตัวละครเฉยๆ แล้วก็กด Voice ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าอยากจะต้องการเสียงของพากย์ไทยก็ backup ไว้ ถ้าเกิดไม่ต้องการก็ delete ทิ้งไป นะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่น่ายาก แล้วก็เราก็เอาไฟล์นี้ไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปซะ แล้วเราก็รอสักครู่ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิด แล้วเราก็เข้าเกม LOL ได้เลยฮะ โอเค ก็ง่ายๆประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่หลายคนคิดนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียง Sound LOL กันเลยดีกว่าสำหรับครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเราหลายๆคนที่อาจจะฟังเสียง Sound LOL นอกจากเสียงอังกฤษบ้างนะฮะ บ๊ายบาย
私を信じてくれないの？
俺は誰にも止められん。
もう僕を選んでくれないのかと思ってたよ。
一緒に遊ぼう。楽しいよ。
世界の運命を一本の矢に託して。
心こそ最強の筋肉よ。
捜査開始よ。
どれだけ時間があるかじゃねえ。どうやって使うかだ。
俺に任せな。
金がないなら血で払ってもらおう。
我が剣と忠誠はデマーシアのために。
うん、いい選択だ。
嵐があなたのしもべとなりましょう。
我が意志をもって争いに終止符を打たん。
さあ、戦うとするか。
In carnage, I bloom like a flower in the dawn.
ルールはね、壊すためにあるのよ。建物も人もみんな。ね。
暴力は全てを解決する。全てを解決する。
汝の手となり足となろう。
戦術的な決定ね。
我が剣を捧げよう。
深海に恐怖すがい。
自然の怖さを教えてあげるわ。
地獄を見せてやる。輝ける進化に加われること、光栄に思うがいい。
決戦の地へいざ参る。
死は風のごとし、いつも傍らにあるものよ。